วัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะแพรก็จะสอนการแปลงข้อมูลชนิดตัวเลขนะคะ ที่มันโดนแปลงให้เป็นรูปแบบของข้อความ แล้วมันเอาไปใช้งานต่อไม่ได้นะคะ หรือเอาไปใช้แล้วมันทำให้ข้อมูลเนี่ยเราหาผลรวมผิดหรือ VLOOKUP ก็ไม่สามารถหาข้อมูลกันเจอได้นะคะ ถึงแม้ว่าหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขเหมือนกันนะคะ ดูตัวอย่างง่ายๆว่าตัวไหนเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่กลายเป็นรูปแบบข้อความหรือ text เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราจะเห็น ตัวแถบสีเขียวๆนะคะ อยู่ที่มุมซ้ายตรงนี้นะคะ บางบรรทัดที่ไม่มีเนี่ยก็คือตัวเลขปกติ แต่ถ้าตัวบรรทัดไหนเนี่ยมีแสดงว่าพวกนี้เป็นข้อความปัญหาที่เราเห็นชัดๆเลยที่เกิดจากข้อมูลรูปแบบนี้นะคะ ก็คือมันไม่สามารถทำการคำนวณได้ตามปกตินะคะ เพราะว่า Excel เนี่ยเขามองแล้วว่าเฮ้ยถ้าเป็นข้อความก็ไม่สามารถที่จะเอามาคำนวณได้ถ้าเราให้หาผลรวม เขาก็หาผลรวมเฉพาะบรรทัดที่เป็นตัวเลขปกติอันนี้ถ้าเกิดเขารวมแบบทุกบรรทัดเนี่ยมันจะได้ 480,000 แต่อันนี้เนี่ยสูตรซ้ำที่เขียนเนี่ยเขารวมให้บางบรรทัดเท่านั้นนะคะ แล้วเวลาที่เราเอาไปทำเข้าสูตรพวก VLOOKUP นะคะ มันก็จะทำให้ข้อมูลหากันไม่เจอนะ แม้ว่าหน้าตาภายนอกเนี่ยตัวนี้ก็ 33443 ตรงนี้ก็เห็นชัดๆอยู่ว่ามี 33443 นะคะ แต่ไม่สามารถดึงข้อมูลมาได้ แม้ว่าจะเขียนสูตรได้ถูกต้องนะคะ ก็เป็นเพราะว่า Format ของตัวเลข 2 ตัวนี้มันไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะแพรก็จะสรุปมาให้ทั้งหมด 6 วิธีด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะแปลงตัวเลขให้อยู่ใน Format ที่ถูกต้อง มาดูวิธีแรกกันเลยนะคะ เราจะทำการ convert to number ลงไปที่เซลล์ตรงๆเลยนะคะ วิธีนี้ก็เบสิกมากๆ ไม่ต้องสร้างสูตรหรือใช้เครื่องมืออะไรเพิ่มเติมเลย วิธีการนะคะ เราดูว่าตัวไหนเนี่ยมันมีปัญหา เราก็คลิกที่ตัวนั้นนะคะ พอคลิกเสร็จมันจะมีเครื่องหมายตกใจ ตรงเมนูตรงนี้นะคะ ให้เลือก convert to number เท่านี้นะคะ ข้อมูลของเราโดนแปลงเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่าตัวสูตร VLOOKUP ที่เราทำไว้เนี่ยสามารถค้นหาข้อมูลไปใส่ได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ทำการคลิกแล้วก็แปลงทีละตัวทีละตัวนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลาบางคนเข้าใจว่าต้องคลิกแปลงทีละตัว มันสามารถที่จะคลุมข้อมูลแล้วแปลงทั้งหมดทีเดียวได้เลยนะคะ แต่ว่ามันมีเทคนิคนิดนึงที่เราต้องรู้นะคะ ถ้าเราทำการคลุมแบบนี้ไอ้เครื่องหมายตกใจเนี่ยที่เราจะใช้กดเนี่ยมันไม่มีนะ เพราะว่าข้อมูลชุดแรกเนี่ยมันไม่มีปัญหานะคะ เราต้องเลือกคลุมตัวแรกให้เป็นตัวที่มันมีปัญหานะคะ แล้วก็คลุมลงไป เริ่มคลุมตั้งแต่บรรทัดนี้นะคะ มันจะเห็นเป็นเครื่องหมายตกใจโผล่ ถ้าเราคลุมแบบนี้ตัวที่ไม่มีปัญหาเขาไม่โผล่นะคะ ต้องเลือกคลุมให้ถูกต้องทีนี้เราก็คลุมยาวลงไปได้นะคะ แล้วเราก็คลิกที่ตัวนี้ แล้วก็เลือก convert to number นะคะ นี่ทุกบรรทัดก็จะโดนแปลงเรียบร้อยเลยนะคะ วิธีนี้อย่าไปนั่งกดทีละตัวนะคะ เสียเวลา วิธีที่ 2 นะคะ เราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า texttocolumn มาช่วยในการแปลงข้อมูลนะคะ วิธีการเนี่ยเราก็คลุมข้อมูลคอลัมน์ที่เราต้องการแปลงนะคะ แล้วก็มาที่แถบเมนู Data นะคะ texttocolumn จะอยู่ตรงนี้นะ คลิกเลือกขึ้นมาเลยนะคะ เขาจะมีหน้าต่างนี้ปรากฏขึ้นนะคะ ให้เรากด finish ได้เลยนะ พอเรากดปุ๊บข้อมูลโดนแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีนี้ก็รวดเร็วมาก มาดูวิธีที่ 3 นะคะ จะเป็นการใช้คีย์ลัดนะคะ Alternate แล้วตามด้วย D แล้วก็ E แล้วก็ F นะคะ ตัวนี้เวลาใช้งานเนี่ยให้เช็คก่อนว่า Excel ของเราเนี่ยอยู่ในโหมดของแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดแป้นพิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะกดคีย์ลัดนี้ไม่ติดนะคะ วิธีการใช้งานคีย์ลัดนี้นะคะ เราคลุมข้อมูลที่เราต้องการแปลงก่อนนะคะ Alternate แล้วตามด้วย D แล้วก็ E แล้วก็ F นะคะ นี่เร็วมากเลยนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คือเป็นคีย์ลัดของ texttocolumn นั่นเองนะ แทนที่เราจะมากดตรงนี้ตรงๆเนี่ย เราก็ใช้เป็นการกดคีย์ลัดนะคะ วิธีถัดมานะคะ ก็จะเป็นการใส่สูตรคูณ 1 เข้าไปที่ชุดข้อมูลนะคะ เพราะว่า 1 คูณอะไรก็ได้ 1 แพรใส่สูตรคำนวณลงไปที่ข้อมูลนะคะ เพราะว่าการใส่สูตรคำนวณเนี่ยจะช่วยแปลงให้ข้อมูลเนี่ยกลายเป็นตัวเลขแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ 1 คูณอะไรก็ได้ 1 นะคะ ซึ่งก็คือตัวเดิม ใส่แบบนี้เข้าไปแล้วลากสูตรดู นี่กลายเป็นตัวเลขแบบปกตินะคะ จริงๆจะคูณ 1 หรือจะบวก 0 ก็สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้ สามารถแปลงข้อมูลได้แบบปกติขอให้มันมีการคำนวณเข้าไปนั่นเอง แต่เราจะไม่เลือกคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเลขเนี่ยมันค่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงคูณ 1 หรือบวก 0 นะคะ วิธีที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นการคูณ 1 แบบไม่ต้องใส่สูตรนะคะ เราสามารถทำลงไปที่ช่องตรงนี้ตรงๆได้เลย ไม่ต้องมาสร้างคอลัมน์แยกนะคะ เราก็พิมพ์ 1 เอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา 1 มาทำการคูณที่ช่องนี้แบบที่ไม่ต้องตั้งคอลัมน์เพิ่มนะคะ โดยการ Copy นะคะ คลิกขวา Copy แล้วก็ตัวที่เราต้องการแปลงเนี่ยเราก็มาคลุมก่อนนะ แล้วก็คลิกขวาเลือก Paste Special นะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราสามารถเอาตัวเลขชุดนี้นะคะ มาทำการคำนวณได้ ตรงนี้เป็น operation นะคะ เราแพรจะเลือกเป็น multiply ซึ่งแปลว่าการคูณนะคะ ให้คูณก่อนแล้วค่อยวาง ตัวนี้แพรจะเลือก value นะคะ เพราะว่าต้องการวางแต่ข้อมูล เสร็จแล้วกดโอเคนะคะ ได้คำตอบออกมาถูกต้องนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะสร้างคอลัมน์การคำนวณเข้ามาเพิ่มนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลย มาวิธีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการใช้ valuefunction นะคะ valuefunction เนี่ยก็ใช้งานไม่ยากเลย เราต้องการที่จะแปลงข้อมูลตัวไหนให้เป็นตัวเลขนะคะ เราก็พิมพ์ value อย่างนี้ แล้วก็ไปคลิกข้อมูลตัวนั้นนะคะ กด enter เนี่ยแปลงเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นรูปแบบตัวเลขปกติก็เลยออกมาหน้าตาเหมือนเดิมนะคะ ลากมาใช้กับบรรทัดอื่น ตัวเนี้ยก็สามารถทำงานได้นะ แล้วก็ข้อดีของการใช้ฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่ไปในสูตรที่เราใช้งานอยู่ก่อนหน้านี้ได้แล้วนะ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้สูตรซ้ำหาผลรวมนะคะ มันออกมาไม่ได้ไม่ครบนะ คำตอบมันต้องเป็นเท่านี้ เราก็สามารถที่จะเอาฟังก์ชัน value เนี่ยมาคุมข้อมูลก่อน ที่จะซ้ำได้นะคะ ใส่ซ้อนเข้าไปให้เขาแปลงตัวเป็นตัวเลขให้ถูกต้องก่อน ความหมายก็คือแปลงข้อมูลชุดนี้ให้เป็นตัวเลขก่อน แล้วค่อยซ้ำทีหลังนะคะ กด enter แบบนี้ก็สามารถเขียนได้นะคะ ไม่ต้องมีคอลัมน์ตรงนี้ แล้วก็ข้อดีของการใส่สูตรแบบนี้นะคะ ข้อมูลของเราเนี่ยตัว original ก็ยังเป็นข้อมูลชุดเดิม แต่สามารถคำนวณได้ตามปกตินะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลชุดเดิมแล้วถ้าเกิดมาใช้กับตัว VLOOKUP ล่ะทำได้ไหมนะคะ ก็ลองเขียนดูนะ เลนส์ตรงไหนที่มันเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขเนี่ย เราก็เอาฟังก์ชันนี้ไปครอบใส่ นะคะ แล้วก็จุดอื่นก็เป็นการเขียน VLOOKUP แบบปกตินะคะ เราแค่เอาความสามารถพิเศษของฟังก์ชัน value มาใช้งานแปลงข้อมูลให้เราเท่านั้นเองนะคะ กด enter แล้วก็ได้ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ใช้งานนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 วิธีแก้ไขนะคะ ถนัดวิธีไหนก็เลือกใช้วิธีนั้นนะคะ ส่วนตัวแพรวที่คิดว่าง่ายที่สุดนะคะ ก็จะเป็นวิธีที่ 3 นะคะ ใช้เป็นการกด Alternate DEF นะคะ ใช้งานบ่อยๆ ก็จะจำได้เองนะ ตัวนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมาจากทาง YouTube เพื่อที่ว่าเวลาที่แพรวทำข้อมูลใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถรับข้อมูลได้ทันทีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ